นะครับมาดูข้อ หนึ่งจุดห้า นะครับนะดูข้อ หนึ่งจุดห้า เด็กๆสังเกตเทอมนี้ครับ แปด เอ็กซ์ วาย นะงั้นเทอมนี้มันจะเป็นตัวผูกพันให้ เทอม y กำลังสอง กับเทอม z กำลังสองนั้นต้องไปอยู่ด้วยกัน นะ y กำลังหนึ่งอันเนี้ยกำลังของมันเป็นครึ่งหนึ่งของเทอมนี้ z กำลังหนึ่งอันนี้กำลังของมันเป็นครึ่งหนึ่งของเทอมนี้ ดังนั้นสามเทอมนี้อยู่ด้วยกัน สี่ x กำลังสองเนี่ยอยู่แยกโดดๆมานะครับ นะ อ่ะครูเขียนแบบนี้ก่อนงงๆป่ะ ต่อไปนะครับ คุณดึงเครื่องหมายลบออกจากกลุ่มข้างหลังนี้ ดึงเครื่องหมายลบออกจากกลุ่มข้างหลังนี้ จับกลุ่มข้างหลังไปใส่วงเล็บอะดึงเครื่องหมายลบออกมาทำให้เครื่องหมายของพวกนี้ต้องเปลี่ยนหมดเลย จากนี้มานี่งงไหมครับ งงป่ะ ไม่งงนะ โอเค ตรงนี้ก็มองได้ว่ามันก็คือ สอง เอ็กซ์ แล้วทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม ขณะที่อันหลังเนี้ยก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะ เด็กๆคิดว่ามันสร้างมาจากอะไร ชุดเนี้ย มันสร้างมาจากอะไร สิบหก วาย กำลังสองน่าจะถูกสร้างมาจาก สี่ วาย ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมเออ แล้วก็ตัวหลัง z กำลังสองเนี่ย เออ หน้าก็คือ สี่ วาย แล้วก็หลังก็คือ z เครื่องหมายตรงกลางเป็นลบแสดงว่าเราจะนึกถึงลบสองหน้าหลังใช่ไหม ลองคำนวณลบสองคูณตัวหน้า สี่ วาย คูณตัวหลัง z มันก็จะกลายเป็นลบแปด วาย แซด ซึ่งตรงพอดีเลย โอเคนะครับ นะ ดังนั้น ไอชุดหลังเนี่ยเราแปลงออกมาก็ต้องเป็นรูปลบนะ หน้าคือ สี่ วาย หลังคือ z หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง นะครูเขียนรวบรัดแล้วนะไม่มาไม่มาเขียน แยกอย่างนี้ให้เห็นแล้วนะ นะ ตรงพจน์กลางนี้เครื่องหมายเป็นลบก็แปลว่ามาจากรูปหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง เอาละครับเมื่อมาถึงบรรทัดนี้นะครับมันกลายเป็นรูปผลต่างกำลังสองนะครับ อตอนนี้เป็นผลต่างกำลังสองแล้ว เมื่อกี้ยังเป็นกำลังสองสมบูรณ์อยู่เลยนะ อันเนี้ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะอันนี้ก็ใช่นะ อ่ะผลต่างกำลังสองตอนนี้นะครับตัวหน้ามันเท่ากับ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ตัวหลังเนี่ยมันเท่ากับ สี่ วาย ลบ z อ่ะ หน้า ลบหลัง คูณกับ หน้า บวก หลัง เปิดวงเล็บเครื่องหมายลบนำหน้าวงเล็บอยู่ใช่ไหมครับ งั้นตรงนี้ก็ต้องถูกเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม เปิดวงเล็บเล็กนะครับเปิดวงเล็บเล็กอันนี้นะครับ มันก็ต้องกลายเป็นลบ สี่ วาย แล้วก็บวก z อันนี้หน้าวงเล็บเป็นบวกก็เปิดวงเล็บได้เลย